อันนี้ที่ลูกค้าขอคืนเงินนะคะ เลขลงท้าย 8401293 ลูกค้าแจ้งว่า แป๊บหนึ่งนะฟี ลูกค้าแจ้งว่าไฟไม่ติดนะคะ เปิดไฟแล้วขึ้นตัว L ทั้งหมดนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะหมุนให้พี่นิดหนึ่ง เพิ่งได้รับเมื่อครู่เลยนะคะ ของวันนี้นะคะ วันที่ 29 นะคะ สินค้าจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเธอเปิดอันนั้นก่อนดีกว่าฟี เดี๋ยวให้ดูของในกล่องก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ข้างในจะมีอะไรบ้าง กลัวของไม่ครบ รีเฟก ตัวกรองที่เป็นพลาสติก ตัวไฟ ขาตัวเล็ก แล้วก็สาย คู่มือ โอเค แกะฝั่งโน้นดีกว่าฟี ส่งมาโดยเคอรี่นะคะ <coughs> ฟีอันนี้มันจะต้องชาร์จก่อนปะไม่ต้องเหรอ โอเคของครบ เดี๋ยวลองเปิดก่อนฟี กดค้างหน่อย ขึ้นไหมขึ้นตัว L เหมือนลูกค้าแจ้งไหม
ใช่
ขึ้นตัว L จริง โอเค เดี๋ยวลองเสียบสายไว้ดูก่อน เผื่อแบตมันหมด มันจะมีกรณีที่หนึ่งคือไฟไม่เข้าจริงเลย แล้วเปิดแล้วเป็นแบบนั้นนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือแบตไม่มีเลยนะคะ เพราะตัวนี้จะมีแบตที่อยู่ข้างในนะคะ
แต่ตรงนี้มันขึ้นแบตเต็มนะ
ขึ้นแบตเต็ม
ใช่ ขึ้นแบตเต็ม
แต่ไม่ได้เลย
ใช่
โอเค
รอดูว่าเปลี่ยน
ฟรีฟรีฟรีอะไรร่วงอยู่ข้างล่างเธอดูหน่อย
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่มีอ๋อไอ้นี่เอ๊ะไม่ใช่ อันนี้ตัวใหม่
มันจะเป็นยังไง
เอ๊ะ
เอาอีกตัวออกมาสิ ต้องดูคู่มือ
เหมือนกันนะ
เราเปิดไม่เป็น ดูเครื่องมือก่อนสิ กดค้าง
อ๋อ ก็หมุนหมุนปกติเลย เนี่ย เออ
อันนี้เป็นตัวที่ลูกค้าส่งมานะคะ
เนี่ยใช่ใช่ อันนี้หมุนปกติเลย
สินค้าไม่มีปัญหานะคะเรานึกว่าเป็นขึ้น
เปิดเปิด
L
ใช่ไหมขึ้น
คือพอเปิดปุ๊บขึ้นแบบนี้ขึ้น
อ่า
L แบบที่ลูกค้าแจ้งแบบนี้อ่ะ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
หมุนหมุนไปเลย ใช่ แค่นี้ เพราะแบตก็มีอยู่เต็ม
แบตมันจะเต็ม
แต่แต่ต้องหมุน
ลูกค้าคือพอ press คือเนี่ยค่ะ เขาจะแจ้งว่า long press to turn on or off light ใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ยแล้วก็หมุน switch control หมุน
หมุนหมุนสักหน่อยหนึ่งอ่ะ เนี่ยหมุนหลายๆรอบเลย
เนี่ย หมุนไปหมุนอย่างเงี้ย
หมุนจนว่าไอ ตัวเลขจะขึ้น
มันจะขึ้นตัวเลขแบบนี้ นะคะ โอเค ของไม่มีปัญหานะคะ วอนทางระบบตรวจสอบแล้วก็ติดต่อกลับหาร้านด่วนนะคะ เพราะว่าของไม่มีปัญหานะคะ